ดูดวงชาวราศีตุล ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาต้องเลือก จะเอาแบบไหนจัดไปนะครับผม จะเลือกได้อย่างเดียวจะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้ครับ จะเอาสามีสองคนก็ไม่ได้นะครับ จะเอาภรรยาสองคนก็ไม่ได้ ธุรกิจสองอย่างก็ไม่ได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่คือดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกจำแย่ ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไต่ตองนะผมปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวโดด นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไต่ตอง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขนะครับดวงชะตานี้จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างสิ่งที่ใช่ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดังเมื่อ นะครับปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ครับนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ปัญหาต่างๆที่เตรียมตัวเอาไว้สิ่งที่ท่านคาดหวัง สิ่งที่ท่านจะต้องการ ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พระราชาถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอะไรเดิมๆอย่าทำซ้ำนะผลลัพธ์ก็ออกมาเดิมๆ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือดาบก็ปรับศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตานี้จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านควรที่จะต้องประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆชะตาชีวิตท่านจะได้เริ่มต้นแล้ว ปัญหาต่างๆของท่านตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอร่าม เหลือกินเหลือใช้แต่ว่าปัญหา นะผมหารคู่ก็จะเข้ามาก็คือความรักนั่นเอง นะผมได้อย่างเสียอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมในโชคชะตาท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำอย่างมีความสุข ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมท่านจะมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย เราก็เรียกว่าโอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมายนะผมหลากหลายอาชีพนะครับผมสิ่งที่ท่านจะต้องรับเอาไว้ก็คือคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งถ้วยทองเหรียญทอง นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งตัวท่านแล้ว นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ